เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในด่าน Extreme Super Battle Road นะครับเอ้ยไม่ใช่ด่าน Super Battle Road นะครับเป็นด่าน Super Battle Road ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ Japan นะครับผมเป็นด่านที่เราต้องจัด ตัวประเภท Android Cell Saga ลงไปนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ก็ไม่น่าจำผิดหรอกแม่งมีอยู่แค่นี้เพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็การันตีอยู่แล้วว่าอยู่ในภาค Android Cell Saga นะครับผมเลยจัดทีมอนาคตเนี่ยแหละครับมาลุยอยากจะรู้ว่าทีมเนี้ยมันจะผ่านหรือเปล่ากันด้วยคือแบบแค่มีไอ้สองตัวเนี้ยก็เทพซ่าแล้วว่ะ <laughs> มาเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับผมไป อุ้ยเจอ Android จริงด้วยว่ะ แต่สุดท้ายเจอเซลครับเพื่อนๆ มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้แม่เจ้าแต่เราไม่มีไอ้นี่เลยว่ะ ไม่มีอะไรนะ โอ้โหแต่โอ้โหเจ็บอยู่นะ <laughs> สัมผัสได้เริ่มเจ็บอยู่นะ มันเจ็บอยู่นะมันเจ็บอยู่นะ โอเค โอเค ขอใช้ไอเทมก่อนเลยละกันเพื่อไม่เป็นความประมาทนะครับผมไปเลย โอเค โอ้โหนี่กูใช้ไอเทมจริงปะเนี่ย 30,000 อ่ะโอ้โหแรงเลย อย่างแรงเลยเพื่อนๆ โอ้โหแม่ง คือดีนะที่ตัดสินใจใช้ไอเทมอ่ะ โอ้โหทั้ง โอ้โหต้องบอกว่าทั้งเอาเกือบตายเลยนะเมื่อกี้ โอเค อุ้ยลงเป็นแสนโอ้โห อะคืออ่ะ มึงโดนหนักจังวะ <laughs> ในความคิดผมนี่คือโดนหนักจัดๆเลยนะฮะ อย่างน้อยมัน เอามันตายสักตัวหนึ่งก่อนเว้ย เอาอย่างนี้ได้ไหม <laughs> คือถ้าไม่อย่างนี้เราอาจจะตายแทนนะ มา อุ้ย 20,000 20,000 โอเค อุ้ยนี่ขนาดเอาทั้งกำบึกมาแทงแล้วนะ ยังเอาไม่อยู่อีกอ่ะ มาเด็ก เรียบร้อยครับผมซิลทำไม่ตายแล้วจบนะฮะถ้าเจอซิลทำไม่ตายรับรองว่าเรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห200,000ว่ะ เอาว่ะ เอาเรื่องว่ะผมบอกเลย ตายแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ผมบอกเลยว่าตายแน่นอนฮะ โอ้โห60,000โอ้โหขนาด200,000นะเพื่อน โอ้โห200,000นะครับ พลังป้องกัน200,000อ่ะเอาไม่อยู่อ่ะคิดดูเหอะ ว่ามันโหดขนาดไหนโอ้โห ขนาดเลือดพลังป้องกัน200,000นะครับเมื่อกี้โดนมานี่คือแบบ เจ็บโคตรเจ็บเลย แม่งเอ้ย คือดูดิโอ้ยข้างหลังมันอะไรวะน่ะ เดี๋ยว ข้างหลังมัน มหากรรมอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ฮะ กูซิลทำให้ตายก่อนเลยแล้วกัน โอ้ยต้องใช้ item เลยครับ คือถ้าไม่ใช้ item นี่ผมรับรองว่าเราได้ไปยมบาลแน่นอนนะ โอ้โหยังเถื่อนเลยว่ะ โอเค โอ้โหเอาเรื่องจะจัดเลย แม่งดูดิตรงกลางอะไรก็ไม่รู้ฮะ4โอ้ย4,400,000นะรู้นี้น่าเอา17 18ไปแทงเนาะ น่าจะแทงได้ดี โอเค มา2,100,000นอนเนาะ มาโอ้ยพอกูซิลถ้าไม่ตายอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็เล่นกูเลย เร็วมาก เร็วมากใช้คำนี้เลยเร็วมาก ตบ สวยงามครับ สีเหลืองเราชนะ โอ้โหแต่สีแดงโดนตบหนึ่งที่ข้างหลังนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ เอาสีเหลือง อะไรวะอุ้ย แม่งโคตรแรงเลย <laughs> ไม่ตายด้วยเมื่อกี้ โอเค ทั้ง นี่ถ้าเกิดมีโกฮังนะครับรู้สึกจะได้ damage บวกเพิ่มนะ โอ้ยโอเคอันนี้คือโอเคเลยนะฮะ สบายสบาย
もう一気に終わらせちゃおうよ、17 号。
สวยครับ คือ skill ของ 17 18มันจะทำให้ศัตรูไม่สามารถตีใน
慌てるなよ。
turn นี้ได้โคตรดี
もっとじっくりやろうぜ。あっさり全滅させてしまったんじゃ、俺たちの楽しみはなくなってしまうんだぞ。
โคตรดี นี่ไงเป็นไงดีไหมผมว่าโคตรดีเลยนะ skill ดู skill ของเธอค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะครับกับเกมแบบนี้ สวยงามครับต้องบอกว่าสวยงาม เอาไป3.7 ล้านไป3.5 ล้านว่าเมื่อกี้ไม่ได้มอง ทั้งเจอศัตรูตัวเดียว damage ลดลงอย่างเยอะเลยฮะ อุ้ยโกหังแปลงร่าง โกหังแปลงร่างว่ะ แต่โกหังจะเอาอยู่เหรอวะ ดูแล้วไม่น่าจะอยู่อะ <laughs> ดูแล้วน่าจะแตกอะครับผม คิดว่าตายไหม ผมไม่อยากเสี่ยงเนาะผมขอใช้ item แล้วกันเพื่อนผมไม่อยากเสี่ยงว่ะ ผมขอไม่เสี่ยงแล้วกันนะ โอ้ยแม่เจ้า40,000นี่ขนาดใช้ item มาเนี่ยลืมไป4แพ้ทางเลยฮะ สวยทั้ง โอ้3.4 ล้าน <laughs> เรียบร้อยครับผม โอเค ตัวสุดท้ายแล้วเซลมา โอ้โหเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย โอเคสวยมึงไปเลย <laughs> เอ้า อ๋อมันแค่ตัวเดียวใช่ไหม เวนแล้ว ถ้าตัวเดียวอย่างนี้ก็ต้องใช้ item ว่ะ ผมก็นึกว่าได้หมดเลยไง ได้แค่ตัวเดียวหรอโถเอ้ยเสียดายนะฮะ ไอเราก็นึกว่าได้หมดเลยเว้ยได้แค่ตัวเดียวนะฮะ โอเคได้ตัวเดียวก็ไม่เป็นไร อ่ะ ผมมองว่า ซิลทำให้ตายเซล <laughs> คืออย่างน้อยถึงมันไม่ได้ออกมานี้แต่ต้องซิลทำให้ตายเซลนะครับ ผมไม่อยากให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีบทบาทนะฮะ อุ้ยไอพวกเด็กๆมันก็ตบแรงนะทำไปเล่นไป โอ้แต่มันบางครับเอ้ยโอ้ย70,000ประมาทไม่ได้เลยนะไอ้พวกลูกๆมันอะ โอเค เฮ้ย โอเค อ๋อลืมไป รับพลังโจมตีได้ครับสุดยอดที่78เหมือนจาเนมบ้าเลย จริงๆนะโอเคมากๆเลย skill นี้ เฮ้ย รู้สึกทั้งจะแทงได้นะครับ ทั้งจะแทงได้นะถ้ามาทรงนี้นะ โอเคทั้งแทงได้นะครับ ผมมี item อยู่ใช่ไหม เอาไม่ให้ตายไปเลยดิ เอาไม่ให้ตายไปเลยได้ไหม มา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตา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 ย เดี๋ยวนะแทงได้จริงปะเนี่ย เหมือนจะแทงไม่ได้แล้วครับเพื่อนๆเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โหโชคดีนะเซลมาโดนซิลถ้าไม่ตายโอ้โหผมจะตายแทนครับ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหดูดิ จะตายครับ <laughs> กูจะตายแทนครับไปเลยครับ ไอเทมด่วนเลยครับ ไปครับ ปิดเกมนะผมปิดเกมแล้วนะฮะ ต้องบอกว่าปิดเกมแล้วครับ ขอปิดเกมหน่อยนะ เสียใจด้วยว่าเซล มึงมาเลยไม่ตายหรอกโอ้โหไอเทมผมตั้ง2ชิ้นจะตายได้อย่างไรแล้ว จบไป
本気を見せてやる。
ไม่ใช่ว่ามันมีร่าง Perfect Cell อีกอะ ผมจบเลยนะถ้ามีร่าง Perfect Cell อีกอะแต่ปกติไม่เคยมีนะ
全力でいくぞ。
<laughs> จบแค่นี้แหละ โอเคสบายสบายครับ จริงๆมันก็ไม่สบายหรอกก็ตึงอยู่แหละนะครับผม โอ้แต่มันตีแรงมากเลยนะไอ้ด่านบ้าเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ย เรียบร้อยครับ โอเคนะครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับ Super Battle Road Android Cell Saga นั่นเองนะครับต้องบอกว่าก็ไม่ยากนะเพราะว่าตัว ตัวผมมันค่อนข้างฟูลอยู่แล้วไง ผมก็เลยมองว่าไม่ยากเย็นอะไรมากนะใช้เวลาไปทั้งหมด 11 นาทีก็ถือว่านานอยู่นะแล้วแถมตัวที่เอามาใช้อ่ะเป็นตัวรุ่นเก่าทั้งหมดเลยนะถ้าที่เพื่อนๆดูอยู่นี่เป็นตัวละครที่ได้รับการ ECA นะครับซะส่วนมากด้วยมันเลยค่อนข้างที่จะเก่งแล้วค่อนข้างที่จะแบกทีมได้นะครับผมจริงๆไอ้ตัวของทั้งเขียวตัวท้ายอ่ะไปเอาตัวอื่นที่มีพลังป้องกันเยอะมาแทนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องจัดทีมกับผมก็ได้เนาะแต่ที่ผมเอามาลงเนี่ยคือแบบเป็นตัว ECA แล้วผมมองว่าเจ๋งทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคผมคิดว่าเพื่อนๆนะคงจะผ่านได้ไม่ยากนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนี้มาประมาณ 2-3 ปีผมว่าสบายนะครับทีมเราค่อนข้างฟูลนะครับผมก็ไปเก็บไปฟาร์มกันด้วยนะครับเพชรฟรีๆนะครับผมโอเคใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม